นะนี่นะที่สำคัญเนี่ยเล่มนี้บอกเล่าตำนานการต่อสู้นะครับเป็นตำนานแห่งความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งยุคก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ล้นเกล้ารัชกาลที่1นะฮะทำสงครามครั้งสำคัญที่สุดที่จะชี้เป็นชี้ตายกรุงเทพมหานคร
ศึกเก้าทัพนะฮะ
ในยุคนั้น
อืม
เพราะถ้าหากว่าเราแพ้ศึก 9 ทัพในครั้งนั้นกับกองทัพพม่า
อืม
เราก็จะไม่มีเอกราชมาถึงทุกวันนี้
อืม
เราก็จะไม่มีกรุงเทพที่เด่นเป็นสง่ามาอย่างทุกวันนี้เราจะสูญเสียดินแดนตั้งแต่ลำปางขึ้นไปเป็นของพม่า
อืม
นี่คือสาเหตุที่เขาทำเรื่องนี้ออกมา
ครับ
ศึก 9 ทัพให้ลูกหลานชาวไทยในอีก230 ปีถึงปัจจุบันเนี่ยได้อ่านดูสิครับว่าบรรพบุรุษที่ต่อสู้ด้วยหยดเลือดหยาดน้ำตา
อืม
ด้วยความรักและหวงแหนผืนแผ่นดินสยามประเทศเนี่ยนะครับต่อสู้กันมาเป็นศึก 9 ทัพแล้วก็ชนะพม่ามาได้
อืม
ทำให้เรามีเอกราชอย่างสง่าผ่าเผยมาจวบจนทุกวันนี้
ครับ
เพราะนี่แหละครับดังนั้นนะครับนี่ฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานแถลงข่าว ไปเป็นพิธีกรให้กับงานเปิดตัวหนังสือสารคดีชุดประวัติศาสตร์ชุดนี้ ผมขอแนะนำว่าโรงเรียนสถานศึกษาตลอดจนวัดทุกแห่งทั่วประเทศไทย พึงจะต้องมีหนังสือเล่มนี้ไว้ในห้องสมุดครับ
อืมนี่ขายเป็นชุดใช่ไหมฮะ
ขายเป็นชุดนะฮะชุดหนึ่งเนี่ย 1,280 บาท
มีอะไรบ้าง
เป็นหนังสือเล่มนี้ฮะประวัติศาสตร์ทุกแง่มุมไม่เฉพาะของไทยนะครับ
ครับ
คุณหญิงวิบูลย์เนี่ยทมยันตีเนี่ยท่านบอกว่าไปเอาประวัติศาสตร์พม่ามาด้วยสองมุมเลยฮะเพื่อความ
อืม
ตรงจุดเลยฮะ ตรงกับข้อเท็จจริงใกล้เคียงความจริงมากที่สุดครับ
หนึ่งชุดก็จะมีหนังสือเล่มนี้กับ DVD
ใช่ครับ
1,280
ใช่ฮะ
โอ้โหไม่แพงนะ
วันนี้วันแรกครับนี่ตัวละครมาโชว์ด้วยนะฮะ
นี่แล้วดูข้างหลังนี่ กองทัพบกร่วมกับธนาคารกสิกรไทยรายได้จากการจำหน่ายหนังสือและ DVD ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับมอบให้กองทัพบกเพื่อโรงพยาบาลค่ายทหาร
ใช่ครับ นี่แหละครับ
ไม่หักค่าใช้จ่ายนะ
เราสืบทอดจิตวิญญาณการรักษาแผ่นดินเกิดของเรามาเนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆนะฮะ
โอ้โห คือพูดง่ายๆทำให้ฟรี
ถูกต้อง
โอ้โห
ก็ทำมาประมาณสัก 20,000 เล่มนะครับนะฮะก็คาดว่าถ้าจำหน่ายช่วยกันหมดนะครับช่วยกันนะครับก็จะได้เงินมอบให้กองทัพบกเนี่ย25
นี่
ล้านบาท ไปฟังเสียง คนที่อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าการจัดทำหนังสือเล่มนี้ปิดท้ายหน่อยนะครับ
ครับมา
ก็กองทัพบกแล้วก็ทางเครือธนาคารกสิกรไทยครับอาเชิญครับ
ธำรงรัตน์พิพัฒน์สยามนะครับ เป็นโครงการที่กองทัพบกแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยมีเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับในการที่จะทำโครงการดีๆแล้วก็เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโครงการนี้เป็นโครงการที่เราทำด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็มีคณาจารย์ทางด้านประวัติศาสตร์หลายท่านมาช่วยดูแลเรื่องของเนื้อหาแล้วก็มีการถ่ายทำที่มีผู้กำกับต้องเรียกว่ามือทองมาช่วยกันดูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นงานที่มีความสำคัญอีกหนึ่งชิ้นในเชิงของประวัติศาสตร์ในเชิงของการให้ความรู้แล้วก็รายได้ทั้งหมดในการที่เราจำหน่าย DVD แล้วก็หนังสือชุดนี้นะครับก็จะมอบให้กองทัพบกเพื่อไปใช้ในกิจการของการ
นั่นแหละครับนั่นก็เป็นดร.อดิตหลายชูไทยรองกรรมการผู้จัดการของเครือธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ผมดูในนี้นะโอ้โห กระดาษพิมพ์นี่อย่างดีนะฮะแล้วเนื้อหานี่น่าสนใจมากเลย
ครับ นี่นะฮะดีมากดีมาก
อย่างที่คุณกฤษณะบอกอะโรงเรียนสถานศึกษาเนี่ยต้องมีเก็บไว้
ต้องมีเลย
ต้องมีเล่มนี้เก็บไว้นะ
คือเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเล่มแรกนะครับที่บันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ทุกแง่มุมและของทั้งไทยและของพม่านะครับเอามารวมกันแล้วก็กลั่นกรองมาเป็นเล่มนี้
ครับ
ก็ขอเชิญนะครับก็ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้และได้ของเลยนะครับที่เคาน์เตอร์ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั้ง880สาขาทั่วไทย แล้วก็ที่ศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยทุกสาขาเช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับรายได้ทุกบาทสตางค์เนี่ยนอกจากถ้าได้หนังสือดีๆเก็บเอาไว้ในห้องสมุดส่วนตัวหรือว่าให้ลูกหลานอ่านนะครับ
ครับ ครับ
ยังได้ชื่อว่าบริจาคสมทบทุนให้กับกองทัพบกช่วยกิจการโรงพยาบาลค่ายทหารทั่วประเทศไทยด้วย
โอ้ดีมากเลยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ